สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เปลี่ยนกระถางนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นเงาะถอดรูปนะคะ นี่ค่ะ กอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ หัวเดียวนะคะนี่ค่ะ กอเขาใหญ่มากๆเลย อันนี้เป็นกระถาง8 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เปลี่ยนมาใส่เป็นกระถาง12 นิ้วนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะ ว้าว รากเต็มเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ว้าว นี่ค่ะ ไม่น่าละเขาถึงได้ใบเล็กที่แท้รากเขาเต็มเกินไปนะคะเนี่ย โอ้โห เนี่ย เห็นไหมอ่ะ รากเขาเต็มตรึมตรึมเลยนะคะ ขาโปดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ เอาลงแบบนี้เลยนะคะ ถึงว่าทำไมยังสงสัยอยู่ว่าทำไมใบเขาถึงเล็กปกติและใบเขาจะใหญ่มากๆ แล้วก็มาเปลี่ยนกระถางใหม่กันนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนแล้วก็เอาดินใส่นะคะ ใส่เลาะข้างๆ เพื่อให้รากเขาจะได้มีที่ ที่จะหาอาหารได้อีก เขาจะได้ใบใหญ่ๆ ดินของเรานี้ก็ผสมนะคะ ผสมปุ๋ยคอกเปลือกไข่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เล็กน้อยนะคะ นี่ เราก็จะใส่ แล้วก็ ค่อยๆกดซอกๆตามที่ รอบๆกระถาง ก็หวังว่าเดี๋ยวเขาคงจะ ได้ออกรากเขาจะได้ออกหาอาหารกิน ที่กว้างๆขึ้น ใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้ฟอร์มกอใหญ่นะคะ ไม่ได้แยกกอ เพราะว่าจะเอาไปลงปลูกในสวนคุณตาก็ยังสองจิตสองใจ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีคนเดินเข้ามา ดูในสวนนะคะ ก็เลยไม่กล้า ยกไปทางกระถาง เก็บเอาไว้ในบ้านก่อนดีกว่า นี่ค่ะ กอเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา เปลี่ยน ดินเพิ่มดินนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่เพิ่มดิน เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตแล้วก็หาอาหารกินทำให้ใบเขาจะใหญ่ขึ้น สวยงามขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นบอนบ้านๆนะคะ ชื่อว่าเงาะถอดรูปนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ